กรณีนักเรียนกระโดดตึก สะท้อนปัญหาความเครียดในโรงเรียน เราจะสามารถช่วยลดความเครียดได้อย่างไร ผู้สาวขาเลาะฟีเวอร์ แต่วัฒนธรรมของคนเมือง พยายามจัดการกับเพลง เพศ อัตลักษณ์ของคนชายขอบ มาร่วมวิเคราะห์สังคมผ่านประเด็นนี้ใน In Her View
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ In Her View วิเคราะห์สังคมผ่านข่าว เข้าใจข่าว เข้าใจคน เราพบกันที่นี่ค่ะทาง Voice TV ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกา มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องโรงเรียน ครู นักเรียน การศึกษาที่น่าสลดใจอีกแล้วนะคะ คุณผู้ชมหลังจากที่มีข่าวว่าเด็กอายุ สิบเจ็ด ปีนะคะ เรียนอยู่ชั้นม ห้า กระโดดตึกลงมาจนเสียชีวิตและเหตุที่กระโดดตึกก็บอกว่ามีการจับได้นะคะว่าเด็กคนนี้ขโมยเงินเพื่อนไป สองพัน บาท ตามรายงานข่าวนะคะบ้างก็บอกว่ามีการพูดถึงการขโมยนี้ที่หน้าเสาธงแต่อย่างไรก็ตามนะคะทางฝ่ายครูทางฝ่ายโรงเรียนก็บอกว่าไม่ได้มีการประจานอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะมีแต่การเรียกมาพบแล้วก็จะคุยกับผู้ปกครองเพื่อหาทางออกแล้วก็อบรมว่าอย่าทำพฤติกรรมแบบนี้อีกอย่างไรก็ตามค่ะหลังจากที่มีการเรียกพบครูแล้วนะคะอาจจะมีความเครียดหรืออะไรก็ไม่ทราบนะคะแล้วก็ทำให้ นักเรียนคนนั้นนะคะไปกระโดดตึกจนเสียชีวิตแล้วสำหรับใครๆก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากๆเลยนะคะกับการที่เขาเขาขโมยเงินนะคะเราก็ยังไม่รู้ว่าการขโมยนั้นเกิดขึ้นมาจากเหตุผลอะไรแต่ในกระบวนการที่ ก็ไม่มีใครรู้อีกนะคะว่าครูทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่าหรือว่ามีกระบวนการพูดคุยที่รุนแรงหรือว่าเด็กคนนี้มีปัญหาทางจิตใจมีความเครียดมีความกดดันอื่นๆนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่าคือเรื่องนี้จะจะไม่มีใครรู้และไม่มีใครให้คำตอบได้แต่อย่างไรผลที่มันตามมาก็คือว่ามันคือการจบสิ้นนะคะชีวิตของเด็กคนหนึ่งแล้วใครคิดว่ามันก็คงทำให้พ่อแม่หัวใจสลายแล้วใครก็เชื่อนะคะว่าโรงเรียนก็คงจะเสียใจมากคุณครูนะคะที่เกี่ยวข้องอยู่กับเหตุการณ์นี้หรือเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็คงจะหัวใจสลายด้วยเช่นเดียวกันนะคะคงไม่มีใครอยากเห็นการสูญเสียหรือความตายเกิดขึ้น สิ่งที่เราสิ่งที่เราต้องคิดนะคะหลังจากที่อ่านข่าวนี้แขกคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เราจะไปโทษใครนะคะคุณผู้ชมลองลองคิดดูแขกลอง search ดูนะคะคำว่าเด็กขโมยของคุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่ามีผู้ปกครองจำนวนมากนะคะเขียนเข้าไปในพันทิปเขียนเข้าไปถามในเพจต่างๆว่าลูกขโมยของเราจะทำยังไงดีเราจะจัดการปัญหานี้ยังไงดีเพราะฉะนั้นปัญหาว่าเด็กขโมยของของพ่อแม่หรือของใครหรือไปขโมยของเพื่อนในโรงเรียนเนี่ยค่ะมันมันเป็นปัญหาที่อาจจะมันอาจจะเป็นปัญหาที่ใหญ่กว่าที่เราคิดแล้วก็เกิดขึ้นกับผู้ปกครองแล้วก็ทำความเครียดนะคะทำให้เกิดความเครียดในหมู่ครูในหมู่ผู้ปกครองจำนวนมากแต่แต่แขกไม่เคยได้ยินใครนะคะหยิบปัญหานี้ขึ้นมาคุยกันว่าเออเด็กคือถ้าเราไปดูว่ามีนักจิตวิทยาเขียนเรื่องนี้อย่างไรบ้างเนี่ยก็จะมีนักจิตวิทยาเนี่ยอธิบายเขียนเรื่องนี้อย่างละเอียดนะคะแนะนำว่าเด็กขโมยของเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเด็กอยากมีของเหมือนเพื่อนอยากแสดงความกล้าหาญให้เพื่อนเห็นขโมยเพื่อต้องการความเป็นอิสระนะคะไม่ต้องการพึ่งพาผู้อื่นขโมยเพราะอยากได้รับการยอมรับจากเพื่อนขโมยเพื่อทดแทนความรักความอบอุ่นที่ขาดหายไปคือมีปัจจัยเยอะมากที่ทำให้เด็กขโมยของแต่ว่าในความเครียดที่ผู้ปกครองหรือครูต้องเจอกับปัญหาว่าลูกลูกฉันขโมยของฉันจะทำยังไงดีแล้วทุกคนก็หาทางออกไม่เจอสิ่งสิ่งที่มันสะท้อนให้เราเห็นก็คือว่า องค์ความรู้นะคะเกี่ยวกับจิตจิตวิทยาเด็กเนี่ยมันมันมันเป็นองค์ความรู้ที่ถ้าพ่อแม่อ่านหนังสือหรือใส่ใจก็อาจจะรู้แต่พ่อแม่ทั่วๆไปที่ทำมาหากินนะคะก็อาจจะนึกไม่ออกแล้วก็เกิดความเครียดว่าตายแล้วพอเราพูดว่าขโมยเนี่ยมันดูเป็นปัญหาใหญ่มากลูกเราจะโตไปเป็นโจรหรือเปล่าแล้วมันก็ไม่ได้นำไปสู่การแก้ไขปัญหาอะไรเลยเหมือนกันนะคะกับกรณีที่เกิดขึ้นในโรงเรียน แขกไม่รู้ว่าเรามีการอบรมครูหรือมีการพูดถึงว่าในแต่ละโรงเรียนเนี่ยค่ะจะมีปัญหาเกี่ยวกับพฤติกรรมของเด็กอะไรบ้างและถ้าหากเราเจอพฤติกรรมที่ไม่อยู่ในลู่ในรอยนะคะออกนอกลู่นอกทางของนักเรียนเนี่ยวิธีที่จะวิธีที่ครูกับนักเรียนเนี่ยกับผู้ปกครองจะทำงานร่วมกันนะคะเพื่อเพื่อออกจากปัญหานั้นๆของนักเรียนแต่ละคนแต่ละกลุ่มเนี่ยจะทำอย่างไรเท่าที่ประสบการณ์และจากการที่ได้อ่านและจากการได้เห็นข่าวต่างๆเราจะเห็นว่ามันมีมัน ครูแต่ละคนหรือแต่โรงเรียนอ่าโรงเรียนดีๆหน่อยโรงเรียนสาธิตที่ซีเรียสเรื่องนี้หน่อยนะคะไม่ไม่นับที่เขาเอาเอาไปฝึกวินัยอะไรกันแปลกๆนะคะก็อาจจะมีวิธีทางออกที่ละมุนละม่อมที่ทันสมัยนะคะมีการใช้ความรู้ทางจิตวิทยาเข้ามาช่วยแต่ในอีกหลายๆโรงเรียนก็จะมีการทำโทษบ้างการพูดจาแบบเอ่อล้อเลียนบ้างนะคะคือยังมีการเรียกเด็กว่าอ้วนอะไรอย่างเงี้ยคือมันดูเหมือนมันไม่มีองค์ความรู้ที่เป็นมาตรฐานที่จะเอาไปใช้ในโรงเรียนสำหรับการแก้ไขปัญหาเด็ก แล้วแขกคิดว่าสิ่งหนึ่งนะคะที่ขาดหายไปในกระบวนการนี้สมมติว่าเราเจอเด็กนะคะเราพบว่ามีกล้องวงจรปิดพบว่าเขาขโมยของวิธีที่เราจะเข้าหาเด็กคนนี้โดยที่เราจะต้องคำนึงด้วยว่าเด็กคนนี้เขามีปัญหาอะไรเป็นพื้นฐานทางจิตใจเขาหรือไม่เขาเป็นเด็กที่ มีสุขภาพจิตดีเป็นเด็กที่ไม่มีปัญหาทางใจหรือเขาอาจจะมีโรคซึมเศร้าเขาอาจจะมีปัญหาทางใจอื่นๆเป็นพื้นอยู่แล้วถ้าหากว่าเราไปกดปุ่มนะคะเจอจุดอ่อนของเขาปุ๊บเนี่ยมันอาจจะทำให้เขา break down นะคะขาดผึงและอาจจะไปฆ่าตัวตายได้เพราะฉะนั้นมันต้องการผู้เชี่ยวชาญนะคะในการจัดการปัญหากับเด็กนักเรียนแต่ละคนซึ่งมีปัญหาในแบบของตัวเองเพราะฉะนั้นลำพังครูครูต้องสอนหนังสือครูจะต้องตรวจข้อสอบครูจะต้องเขียนรายงานการประชุมครูต้องทำงานเอกสารอะไรเยอะแยะใครก็รู้สึกว่า ลำพังครูงานเขาก็ล้นมือจะให้เขามานั่งใส่ใจปัญหาของโรงเรียนแต่ละเคสแต่ละเคสก็อาจจะหนักเกินไปฉะนั้นสิ่งที่มันต้องเติมลงไปในโรงเรียนนั่นก็คือนักจิตวิทยาแต่แขกไม่แน่ใจนะคะว่าโรงเรียนของไทยเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรก็ตามกระทรวงศึกษาธิการนะคะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะนายแพทย์ยงยุทธวงศ์พิรมสารหัวหน้ากลุ่มที่ปรึกษากรมสุขภาพจิตบอกว่ากระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเคยร่วมมือกับกรมสุขภาพจิตทำโครงการสร้างนักจิตวิทยาในโรงเรียนนำร่องไป ยี่สิบ โรงเรียนแล้วก็ได้ผลค่อนข้างดีนะคะสามารถแก้ไขปัญหาให้กับเด็กๆได้แล้วพยายามจะดึงเอาโครงการนำร่องนั้นกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งก็เลยอยากจะบอกอย่างนี้นะคะว่าอยากจะให้กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยจริงจังกับเรื่องนี้ว่าทุกโรงเรียนควรจะมีนักจิตวิทยานะคะโรงเรียนใหญ่ก็ต้องมีหลายคนหน่อยโรงเรียนเล็กๆอย่างน้อยก็ควรจะต้องมีหนึ่งคนไหมเพราะไม่อย่างนั้นนะคะเราต้องเจอกับปัญหาที่เราไม่สามารถจัดการกับปัญหาความเครียดพฤติกรรมที่ออกนอกลู่นอกทางของเด็กซึ่งเราไม่แน่ใจว่าปัจจัยที่ทำให้เขาออกนอกลู่นอกทางนั้นน่ะมันมีปัจจัยมาจากอะไรแล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าโรงเรียนในเมืองไทยนะคะมีอยู่ปีข้อมูลปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะมีโรงเรียน สามหมื่นแปดร้อยสิบหก โรงเรียนถ้าหากว่ามีการนำร่องนะคะที่มีนักจิตวิทยาในโรงเรียน ยี่สิบ โรงเรียนเท่ากับว่า โรงเรียนที่มีนักจิตวิทยาในโรงเรียนในเมืองไทยนะคะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วมีแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ตัวเลขนี้น่าตกใจว่าเราเป็นประเทศชาติมาจนถึงทุกวันนี้เรามีการศึกษามาจนถึงทุกวันนี้เรามีโรงเรียนมีครูบาอาจารย์มีกระทรวงศึกษาจนถึงทุกวันนี้แต่เราไม่สนใจและเราไม่เคยมีความพยายามที่จะเพิ่มจำนวนนักจิตวิทยาในโรงเรียนเลยเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ชมช่วงหน้านะคะไปคุยกันเรื่องที่เป็นประเด็นกันอยู่นั่นก็คือเรื่องของคุณลำไยไหทองคำว่าเธอควรจะเปลี่ยนชื่อเป็นคุณลำไยใจงามหรือเปล่าค่ะ กลับมาพบกับรายการ In Her View ค่ะคุณผู้ชมแขกก็งงมากว่าทำไมคนมาตื่นเต้นกับลำไยไหทองคำแล้วก็ตื่นเต้นกับท่าเต้นตื่นเต้นกับอะไรก็ไม่รู้ทั้งทั้งที่ ความสองแง่สามง่ามในเพลงไทยนะคะไม่ว่าจะในยุคไหนเพลงไทยลูกทุ่งก็จะมีความสองแง่สองง่ามเพลงสุนทราภรณ์เพลงอะไรก็จะมีนัยยะทางเพศมาตลอดประวัติศาสตร์ของมนุษยชาตินะคะเพลงไม่เคยปลอดจากเรื่องเพศมาเลยลองนึกถึงเพลงถอยห่างอีกนิดอีกนิดถึงคุณพุ่มของคุณพุ่มพวงเพลงนี้ก็อีโรติกมากอะไรถอยห่างอีกนิดอีกนิดอีโรติกจะตายไปตอนนั้นแขกก็ไม่เห็นมีใครจะออกมากรีดกราดว่าคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ทำไมลามกจกกระเปรตแบบนี้ไม่มีนะคะแล้วคุณระเบียบรัฐพงษ์พาณิชย์ก็มาบอกว่าลำไยไหทองคำนะคะไม่เชื่อว่าเด็กหญิงบ้านนอกเนี่ยจะทำเองได้นะคะตำหนิค่ายเพลงที่ตั้งชื่อส่อไปทางเซ็กวอนทุกฝ่ายหยุดสร้างขยะสังคมทางค่ายเพลงเขาก็บอกว่าแล้วไหทองคำมันเป็นเซ็กตอนไหนไหก็ไหปลาร้าสำหรับคนอีสานมันเป็นของมีค่าแขกก็เออนั่นน่ะสิตอนแขกฟังว่าลำไยไหทองคำแขกก็ไม่คิดเป็นเรื่องอื่นเลยนะคะแขกก็นึกถึงไหข้าวไหปลาร้าไหใส่เงินใส่ทองก็ไหไหเป็นภาชนะชนิดหนึ่ง แต่ถ้าคนจะคิดไปเป็นให้มันลามกแปลว่าแปลว่าคุณต้องมีจิตจิตสัปดนน่ะคุณถึงแปลคุณถึงถอดรหัสคำว่าไหให้มันสัปดนได้แต่ถ้าเราจิตไม่สัปดนไหก็คือไหใช่ไหมคะเราจะเห็นหม้อหม้อเราเห็นหม้อก็เป็นหม้อใช่ไหมคะหม้อแกงหม้อข้าวหม้อน้ำก็หม้อไม่เคยคิดสัปดนเป็นเรื่องอื่นเพราะฉะนั้นคนที่ลำไยไหทองคำแล้วสัปดนเนี่ยจิตเดิมมันต้องสัปดนมากนะคะถึงจะคิดไปได้แล้วก็บอกว่าทำไมไม่ตั้งชื่อใจดีใจงามเดี๋ยวนะคะคนนามสกุลใจงามแต่ถ้าพฤติกรรมอำมหิตหรือมีพฤติกรรมลามกสัปดนเที่ยวไปโชว์นั่นโชว์นี่เป็นวิตฐานแต่นามสกุลใจงามคือลำพังนามสกุลมันก็ไม่ได้ช่วยเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอะไรของมนุษย์ใช่ไหมคะ แต่สำหรับเรื่องเพลงนะคะไขคิดว่ามันมีสองประเด็นที่เราจะต้องมาทำความเข้าใจกันนะคะนั่นก็คืออันที่หนึ่งดนตรีเพลงแล้วก็เพศ เราควรจะเข้าใจกันได้แล้วนะคะว่าเพศเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของงานวรรณกรรมซึ่งหมายถึงบทกวีเพลงทั้งเพลงในพิธีกรรมโบราณมาจนถึงเพลงสมัยใหม่ในทุกวัฒนธรรมย้ำว่าทุกวัฒนธรรมนะคะลองนึกถึงบทกวีนะคะอย่างเช่นขุนช้างขุนแผนพายุหนักชักใบได้ครึ่งรอกแต่กลับกรอกกลิ้งกลับเป็นนักหนาทอดสมอรอท้ายเสียหลายคราจนเพลตาหยุดแล่นเป็นคราวๆสมพาดพิมพ์ดุดริมแม่น้ำตื้นไม่มีคลื่นแต่ระรอกกระชอกเฉาปะสายทองดุดต้องพายุว่าวพอออกอ่าวก็ล่มจมไปเลยนี่บทอัศจรรย์นะคะก็มีเรื่องเพศมาเต็มๆแขกก็ไม่เห็นว่าวัฒนธรรมไทยเราจะเสื่อมทรามจากการที่ขุนช้างขุนแผนเราเต็มไปด้วยบทอัศจรรย์เพราะฉะนั้นอีโรติกเพศในวรรณกรรมบทกวีบทเพลงพื้นบ้านนะคะเขาก็แสดงออกบ้างก็แสดงออกเป็นในบ้างก็แสดงออกแบบตรงไปตรงมานะคะในบทกวีของพื้นบ้านเพลงพื้นบ้านเพลงฉ่อยเพลงลำตัดหมอลำก็อาจจะมีจริตจะก้านน้อยกว่าไปจนกระทั่งถึงหยาบโลนตรงไปตรงมาแต่มันไม่เคยเป็นที่รังเกียจเดียดฉันนะคะเพราะทุกคนเข้าใจดีว่านี่คือปริมณฑลของงานวรรณกรรมงานศิลปะบวกกับพิธีกรรมโบราณที่เน้นความอุดมสมบูรณ์ที่ต้องพูดถึงเรื่องเพศอยู่แล้วแล้วที่เราจะต้องเข้าใจให้ตรงกันอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือ เพลงศิลปะทุกชนิดในโลกนี้ย้ำว่าทุกทุกชนิดในโลกนี้มันอยู่ในปริมณฑลของโลกียะนะคะมันอยู่ในปริมณฑลที่เล่นกับเรื่อง sensation เรื่องผัสสะความ sensual กิเลสตัณหาของมนุษย์ถ้าไม่มีกิเลสตัณหาของมนุษย์นะคะโลกนี้จะไม่มีสิ่งที่เรียกว่าศิลปะเพราะฉะนั้นใดๆก็ตามที่เป็นศิลปะมันย่อมคาวมันย่อมฉาวมันย่อมกระตุ้นเร้ากิเลสตัณหาผัสสะในด้านใดด้านหนึ่งเสมอเพียงแต่จะกระตุ้นในระดับหยาบหรือจะกระตุ้นในระดับละเอียดเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจค่ะบทเพลงนะคะหน้าที่ของบทเพลงทุกบทเพลงในโลกนี้นะคะมีหน้าที่เพื่อกระตุ้นเร้าอารมณ์รักอารมณ์ใคร่ถ้าเราไม่ต้องการสิ่งนั้นนะคะมีสิ่งเดียวที่เราจะทำได้คือเราต้องงดเสพศิลปะงดเสพหนังเพลงวรรณกรรมทุกอย่างเลยนะคะแล้วชีวิตเรานะคะเปิดแต่บทสวดมนต์อยู่ที่บ้านนะคะแล้วชีวิตเราจะปลอดภัยจากโลกียะเหล่านี้เราไม่ควรฟังสิ่งที่เรียกว่าเป็น music เลยนะคะในโลกนี้ต่อให้เป็นดนตรีที่ไม่มีเนื้อเพลงนะคะจังหวะมันก็ถูกแต่งมาเพื่อกระตุ้นผัสสะหรือ sensation ของมนุษย์ในทางใดทางหนึ่งอยู่แล้ว บทเพลงที่อยู่นอกศาสนสถานนะคะทุกบทเพลงในโลกนี้เกิดมาเพื่อการนี้ค่ะเกิดมาเพื่อหล่อเลี้ยงกิเลสตัณหาของมนุษย์เพียงแต่ระดับของความ refine ความวิจิตรของมันนะคะที่นำเสนอก็ต่างกันออกไป เพลงคลาสสิกนะคะก็กระตุ้น sensation อีกแบบหนึ่งเพลงร็อกก็กระตุ้นอีกแบบหนึ่งเพลง อาร์ แอนด์ บี ก็กระตุ้นอีกแบบหนึ่งเพลงพังจะสกุลไหนก็จะกระตุ้นเราอีกแบบหนึ่งดนตรีโอเปร่านะคะก็กระตุ้นเราอีกแบบหนึ่ง เพียงแต่ว่ารสนิยมของเรานะคะจะไปชอบแบบไหนเท่านั้นเองคุณจะชอบแบบสุนทราภรณ์ก็เป็นเรื่องของคุณคนอื่นเขาจะชอบจ๊ะคันหูเขาจะชอบคุณลำไยไหทองคำก็เป็นรสนิยมของเขานะคะรสนิยมใครก็รสนิยมใครไม่มีการก้าวก่ายกันและกันนี่คือวิถีที่เราควรจะอยู่กันแบบอารยะประเด็นที่สองเพลงกับแฟชั่นที่บอกว่าทำไมแต่งตัวโป๊จังนะคะโดยไม่ต้องมีความรู้มากก็ได้คุณผู้ชมทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าเพลงกับแฟชั่นเนี่ยต่างส่งอิทธิพลซึ่งกันและกันเช่น เวลานักร้องโอเปร่าก็แต่งตัวแบบคลาสสิกใช่ไหมคะถ้าเราไปดูนักร้องวงร็อกเราก็จะเห็นว่ามันมีสไตล์แฟชั่นแบบร็อกนะคะจะเป็นกางเกงหนังกางเกงรัดๆหรืออะไรก็แล้วแต่พอเป็นเพลงแจ๊สแจ๊สเขาก็แต่งตัวแบบแจ๊สนะผู้ชายอาจจะใส่สูทตัวใหญ่ๆสีขาวนะคะผู้หญิงก็แต่งตัวถ้าเป็นผู้หญิงผิวสีบางคนก็แต่งตัวให้เป็นแบบชนเผ่าของตัวเอง แต่ถ้าแจ๊สนะคะจะไปร้องกับวงออเคสตราใหญ่ๆเขาก็ใส่ evening dress ใส่ชุดราตรีได้สวยๆฮิปฮอปฮิปฮอปเขาก็มีแฟชั่นของเขาพอเป็นฮิปฮอปปุ๊บคุณก็ต้องแต่งตัวเป็นฮิปฮอปนะฮะคุณต้องใส่กางเกงหลุดตูดใส่เสื้อผ้าตัวใหญ่ๆหลวมๆพอเป็นพังพอเป็นพังแฟชั่นแบบวิเวียนเวสต์วูดก็มาเลยนะฮะ อาร์ แอนด์ บี อาร์ แอนด์ บี เขาก็ทำทุกอย่างแต่งตัวทุกอย่างที่มันตรงกันข้ามกับค่านิยมแบบคริสเตียนพิวริตันนะเขาจะไม่ถ่อมตัวนะคะเขาจะใส่อะไรที่มันระยิบระยับ glitter ผู้ชายก็ต้องอวดรวยอวดความมั่งคั่งในมิวสิกวิดีโอแบบ อาร์ แอนด์ บี นะคะเขาก็เป็นเป็นสไตล์เป็นแฟชั่นแบบนี้เป็นแฟชั่นแบบคนผิวสีนะนี่เป็นแบบ urban อาร์ แอนด์ บี นะเราจะแต่งตัวแบบนี้ ผู้หญิงก็แต่งตัวเซ็กซี่มากนะคะทีนี้ในแต่ละสไตล์ของแฟชั่นของดนตรีที่มันส่งอิทธิพลของกันและกันเนี่ยมันมีประวัติศาสตร์ของตัวเองมันมีการยืนหยัดต่อสู้ในแนวทางของตัวเอง ในหลายๆแนวทางของแฟชั่นมันคือการขบฏนะฮะมันคือการขบฏต่อ norm ต่อมาตรฐานของสังคมต่อสิ่งที่ผู้มีอำนาจบอกว่ามันดีมันงามมันสวยนี่คือความนี่คือสิ่งที่เรียกว่ารสนิยมที่ดีคนที่เขาต้องการปฏิเสธสิ่งนี้เขาก็จะแหกทุกกฎนะคะแล้วก็บอกว่าพวกเธอคิดว่าแต่งตัวเรียบๆโก้ๆใส่สร้อยมุกมันดีใช่ไหมเดี๋ยวฉันจะเอาสร้อยมันเป็นโซ่ทองเส้นใหญ่ๆมาใส่ทั้งตัวเลยนี่คือจะปักหมุดเดี๋ยวฉันจะสักเดี๋ยวฉันจะเจาะนี่มันคือการแสดงอัตลักษณ์นะคะแสดงจุดยืนของกลุ่มคนที่เขาถูกมองว่าบางทีเราก็เรียกเขาว่าเป็นคนชายขอบบางทีเราก็เรียกว่านี่คือ subculture นะคะหรือวัฒนธรรมย่อยที่ต้องการจะลุกขึ้นมาขบฏต่อมาตรมาตรฐานนะคะที่ที่ครองอำนาจนำอยู่ในสังคมณขณะนั้นเพลงลูกทุ่งหมอลำของไทยก็เช่นเดียวกันนะคะเราจะเห็นว่าเพลงลูกทุ่งหมอลำของไทยเนี่ยมีพัฒนาการทางแฟชั่นเป็นของตัวเองเป็นลูกผสมพันทางของทั้งลิเกหมอลำและตอนหลังนะคะเอาสไตล์ funky อาร์ แอนด์ บี แล้วแจ๊สแล้วบลูส์เข้ามาผสมฟังเพลงผู้สาวขาเลาะของคุณลำไยไหทองคำเนี่ยเพลง อาร์ แอนด์ บี นะคะขึ้นมาเลยในในความรู้สึกของแขกมันมีกลิ่นอายของของดนตรีบลูส์เข้ามาด้วยแล้วมันเป็นเพลงที่เพราะมากดนตรีแน่นมากดีมากทันสมัยมากแล้วนี้เราจะเห็นการเติบโตของของกระบวนของของวิวัฒนาการของเพลงที่มาจากรอบนอก เพลงนะคะไม่ได้ถูกกำหนดแนวทางจากจากแกรมมี่จาก อาร์ เอส อีกแล้วนะคะเดี๋ยวนี้เพลงถูกกำหนดมาจากชายขอบจากภูมิภาคแล้วก็ส่งอิทธิพลเข้ามาที่กรุงเทพอีกทีนึงแล้วอัตลักษณ์ดนตรีของเขาแสนจะชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นเขามีสไตล์ของเขาเขามีแฟชั่นของเขาเขามีภาษากายของเขาเขามีภาษาทางเพศในแบบของเขาที่เขาบอกว่าเขาไม่ได้แคร์ว่าพวกชนชั้นกลางมีการศึกษาในกรุงเทพเห็นว่าอะไรดีแต่นี่นี่คือตัวตนของเขานี่คืออัตลักษณ์ของชนชั้นของฉันนี่คือภาษาของความรักและภาษาทางเพศในหมู่พวกเรา นี่มันเป็นการยืนยันอัตลักษณ์ของคนชายขอบในความรู้สึกของแขกและเป็นอาวุธหนึ่งในการยืนยันอัตลักษณ์ของตัวเองว่าเราไม่ได้แคร์พวกคุณที่อยู่ในกรุงเทพเลย เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ
มูลนิธิไทยคม ให้โอกาสสร้างอนาคต
พูดไปเมื่อช่วงที่แล้วนะคะว่าบทเพลงทุกบทเพลงในโลกนี้ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์นะคะมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเอ่อ ตามพิธีกรรมและความเชื่อโบราณเพื่อหล่อเลี้ยงความมั่งคั่งของชุมชนนะคะเพราะว่าความมั่งคั่งมันเกิดจากการสมสู่เกิดจากการร่วมเพศค่ะก็จึงนำบทความของคุณสุจิตวงศ์เทศซึ่งเผยแพร่ในมติชนออนไลน์คุณสุจิตวงศ์เทศตั้งชื่อบทความว่าเพลงชาวบ้านเป็นพิธีกรรมสมสู่เป็นอย่างไรแขกจะอ่านให้ฟังนะคะคุณสุจิตวงศ์เทศบอกว่าเพลงโต้ตอบของชาวบ้านมาจากพิธีกรรมสมสู่เสพสังวาสจริงๆเมื่อหลายพันปีมาแล้วเพื่อความมั่งคั่งและมั่นคงของชุมชนดั้งเดิมพิธีกรรมอย่างนี้นะคะสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบันเรียกพิธีปั้นเมฆขอฝนโดยปั้นดินเหนียวเป็นรูปคนสองคนสมมุติว่าเป็นหญิงชายทำท่าสมสู่กันกลางที่โล่งแจ้งให้คนทั้งชุมชนรู้เห็นพร้อมกันทั่วไปจากนั้นร่วมกันร้องรำทำเพลงขอฝนด้วยถ้อยคำหยาบๆเรียกกันว่ากลอนแดงหมายถึงคำคล้องจองโจงครึ่มที่พาดพิงเรื่องเพศและการร่วมเพศหญิงมักว่าเพลงชนะชายในกลอนเพลงโต้ตอบพ่อแม่เพลงจะต่อว่าด่าทอจนพ่อเพลงยอมจำนนแล้วหาทางเลี่ยงไปแสดงให้เห็นถึงอำนาจของผู้หญิงที่มีเหนือผู้ชายในสังคมโบราณเพลงโต้ตอบแก้กันของหญิงชายชาวบ้านด้วยถ้อยคำโลดโผนสองง่ามสองแง่แย่ไปในทางเรื่องสมสู่หยาบๆอย่างยิ่งยวดเป็นอีกแนวหนึ่งของพิธีกรรมขอความมั่งคั่งและมั่นคงให้กับชุมชนนี่เป็นหนังสือนะคะมาจากหนังสือชื่อเซ็กดึกดำบรรพ์ของบรรพชนไทยของคุณสุจิตวงศ์เทศถ้าหากว่าคุณผู้ชมสนใจนะคะเอ่อคุณสุจิตยังเขียนอีกว่ายุคดึกดำบรรพ์หลายพันปีมาแล้วพิธีกรรมสมสู่สังวาสของหญิงชายมีหลักฐานอยู่บนภาพเขียนสีให้เราเห็นทั่วไปเพราะฉะนั้นมันจึงมาเป็นส่วนหนึ่งนะคะหลังจากนั้นก็พัฒนามาเป็นกลอนเป็นเพลงแล้วสุดท้ายนะคะเมื่อเวลาผ่านไปเป็นพันปีเป็นร้อยปี การตกค้างนะคะหรือว่าการตกผลึกของวัฒนธรรมมันก็ยังคงอยู่นะคะในเพลงพื้นบ้านในกลอนลำตัดในกลอนหมอลำและจนกระทั่งมันวิวัฒน์นะคะขึ้นมาเป็นเพลงลูกทุ่งความหยาบโลนนะคะความสองแง่สามง่ามแล้วมันก็กลายมาเป็นความบันเทิงของคนชนคนชนบทไทยซึ่งแขกคิดว่าคนชั้นกลางที่มีการศึกษาก็อาจจะไม่เข้าใจแล้วมองเห็นว่าเป็นเรื่องสัปดนแล้วก็ลามกวันนี้รายการ In Her View ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนเราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ